E-Locker จะทำงานแบบนี้ครับกดสวิตช์ครับ1ทีครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับกดปุ๊บ ปุ๊บไปครับผมไม่ปิดประตูนะให้ดู เนินใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ปุ๊บล้อลอยปั๊บ นี่ครับไปได้ง่ายๆครับ สำหรับคนที่ใช้รถขับ 2 อยู่ลองดูคลิปนี้ครับมีประโยชน์อย่างแน่นอนครับเจ้า Leader ด้านหลังผมนี่ครับเป็น Leader เงินล้านก็มีอุปกรณ์อยู่1ตัวที่ผมรีวิวไปเนาะนั่นก็คือ E-Locker หลายท่านทักเข้ามาสอบถามว่ามันคืออะไรแล้วมันใช้งานยังไงผมจะมาสาธิตวิธีการใช้แล้วก็ทำให้ดูแล้วกันว่ามันใช้งานยังไง E-Locker ก็คือชุดเฟืองท้ายที่จะมีไฟฟ้าหรือ solenoid เนี่ยสามารถล็อกทำให้เพลาหลังทั้งสองฝั่งเนี่ยหมุนพร้อมกันได้รถขับ2เนี่ยเพลาหลังเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเฟืองใบสีหรือเฟืองดอกจอกเนี่ยหมุนสลับเวลาเราเลี้ยวกลับรถยูเทิร์นนะครับล้อที่ฝั่งด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันจะได้ความ balance และไม่เถียงกันเวลาเรากลับรถเนี่ยถ้าเกิดมันหมุนคู่กันเลยทั้งสองฝั่งเวลาเราเลี้ยวเนี่ยล้อมันจะถัดกันซึ่งเวลาเราติดลมเราจะขึ้นเนินแบบนี้ดินที่มันเละๆนะครับหรือทางที่มันลื่นๆล้อหลังด้านในด้านหนึ่งเนี่ยถ้ามันลอยขึ้นมานะครับมันจะไม่สามารถตะกุยขึ้นไปได้นะไม่สามารถผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปได้อุปกรณ์ที่ผมติดไปนั่นก็คือระบบ E-Locker ที่ผมเข้าใจนะมีอยู่3แบบมี E-Locker มี Air Lock แล้วก็มี Diff-Lock แต่ที่ผมติดเนี่ยคือ E-Locker ระบบไฟฟ้าที่เป็นสวิตช์กดและมี solenoid ล็อกเราจะวิ่งผ่านอุปสรรคลื่นหรือทางชันที่มันล้อลอยด้านหนึ่ง E-Locker ตัวนี้จะไปทำให้เฟืองที่มันถูกปล่อยว่างหรือมันหมุนฟรีเนี่ยล็อกและหมุนทำงานได้ 100% คือหมุนเท่ากัน 100 ข้างนี้หมุน1รอบข้างนี้ก็ต้องหมุน1รอบถ้าเป็นของเดิมที่ติดรถอะสมมติอีกข้างหนึ่งหมุน1รอบอีกข้างหนึ่งหมุนแค่ครึ่งรอบคือมันจะไม่ไปพร้อมกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะสาธิตให้ดูว่าใช้ยากไหมนะฮะผมกำลังจะปีนข้ามผ่านอุปสรรคในกรณีแบบบางคนจะไปแคมปิ้งพอดีแล้วจะต้องผ่านเส้นทางที่มันแบบมีบิดตัวล้อหลังลอยข้างหนึ่งเดิมๆรถเนี่ยจะผ่านอุปสรรคไปได้ไหม เนี่ยคือไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวพอผมกดล็อกตัวนี้ปุ๊บนี่ครับ กดปุ๊บใช่ไหม ปุ๊บกดเรียบร้อย เนี่ยผ่านอุปสรรคก็ได้เลยครับ นี่คือข้อดีของ e-locker มาเดี๋ยวเราจะลองผ่านอุปสรรคอันนี้ดูครับ อีกหนึ่งที อันนี้คือระบบเดิมของรถนะครับไม่สามารถผ่านอุปสรรคได้ เห็นปะ ล็อกของเฟืองท้ายเนี่ยจะทำงานแค่ฝั่งเดียวนะครับก็คือฝั่งที่ล้อลอยก็คือฝั่งนี้ e-locker ทำงานยังไงมาดูครับที่ติดเพิ่มขึ้นไป4ล้อแล้วก็มี X อยู่ด้านหลังกดปุ๊บสีฟ้าขึ้นแบบนี้นะครับปั๊บไปเร็วๆเลยไม่ต้องตัด ปุ๊บ เนี่ยครับผ่านอุปสรรคได้เลยนี่คือการทำงานของระบบ e-locker คือเป็นตัวที่ไปล็อกตัวเพลาด้านหลังนะครับทำให้มันทำงาน2ฝั่งเนี่ย 100% ทั้งคู่เดี๋ยวผมจะลองปิด e-locker นะครับไม่ใช้นะครับลองไม่ใช้กดปิด และนี่คือจำลองสถานการณ์เวลาทุกคนนะเวลาไปเจออุปสรรคหรือเส้นทางที่เราฝนตกถนนลื่นล้อลอยข้างหนึ่งแบบนี้นะครับเนี่ย ทุกคนติด e-locker แบบนี้ e-locker จะทำงานแบบนี้ครับกดสวิตช์ครับ1ทีครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับกดปุ๊บ ปุ๊บไปครับผมไม่ปิดประตูนะให้ดู นะครับนี่คือผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายครับด้วยระบบ e-locker ตัวนี้นะฮะ เนินใหญ่ๆแบบนี้ครับนี่ปึ๊บล้อลอยปั๊บ นี่ครับไปได้ง่ายๆครับ ก็จะมีคนถามว่าเอาแล้วรถขับ4เนี่ยเขามีตัวนี้มาให้ไหมมีครับจะเป็นอย่างเอเวอเรสต์ก็จะเป็นอาวุธลับคือเป็น diff lock แบบนี้เป็นกดสวิตช์แล้วก็ล็อกหลังเลยอย่างของ Fortuner Legender หรือ GR Sport ที่เป็นตัวขับ4เขาจะใช้คำว่า Sigma 4 ก็คือใช้ ABS ในการจับล้อสมมติล้อที่ฟรีเมื่อกี้ใช่ป่ะมันก็จะใช้ ABS ในการจับให้ล้อข้างที่มันฟรีเนี่ยหยุดแล้วก็ให้ข้างที่แตะกับพื้นเนี่ยไม่ฟรีเนี่ยหมุนของ Fortuner ก็จะใช้ระบบแบบนั้นเนาะคนละแบบอันนี้คือ e-locker คือสวิตช์มี solenoid ไปล็อกตัวเฟืองดอกจอกด้านในเฟืองท้ายทำให้ตัวเพลาด้านหลังทั้งสองฝั่งเนี่ยหมุนพร้อมกัน 100% ข้อเสียถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้ตลอดเนี่ยไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนถ้าเปิดใช้ตลอดเนี่ยเวลาเราเลี้ยวกลับรถในทางแคบหรืออะไรเนี่ยถ้าเราเปิดอยู่อ่ะมันจะถัดครับมันจะตึดๆๆๆอะไรเงี้ยก็คือไม่แนะนำนะครับเวลาสมมติว่าถ้าเราเกิดเรากดใช้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผมลองกลับรถให้ดูว่ามันอาการเป็นไงอันนี้ผมเปิดใช้ระบบอยู่เพลาด้านหลังเนี่ยก็จะล็อก 100% เลยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูครับเนี่ยล้อด้านในเนี่ยมันจะแบบตึดๆๆคือล้อด้านในมันจะหมุนเร็วกว่าล้อด้านฝั่งนอกนะครับแต่ถ้าเรากดปิดนะครับเนี่ยครับก็จะเลี้ยวได้ปกติอะสังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าผมกลับรถนี้ผมเลี้ยวสุดใช่ไหมผมไม่ได้เปิดระบบล็อกเนี่ย รถมันจะลื่นแบบนี้เลยครับผมไม่ได้เหยียบคันเร่งใส่แค่เกียร์ดีแต่ถ้าเกิดว่าเรากดล็อกปุ๊บใช่ไหมครับปุ๊บแบบนี้ รถมันจะหนืดเลย เห็นป่ะผมไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ เนี่ยเห็นปะล้อมันถัด คือมันจะดึงให้หนืดนะครับรถมันหนืดแต่ถ้าเป็นถนนยางมะตอยยางอะไรเงี้ยมันจะยิ่งดังตืดๆๆเลยครับ E-Locker ตัวนี้นะครับจะต้องใช้ตอนที่เจอเส้นทางที่มันอุปสรรคจริงๆทุรกันดารนะครับหรือทางที่มันเราไปแล้วแบบมันถอยหลังไม่ได้จริงๆดันหน้าอย่างเดียวก็คือ E-Locker ตัวนี้สำหรับคนที่ใช้รถขับ2อยู่แล้วแบบอยากได้อาวุธลับสักหนึ่งอัน E-Locker ชุดหนึ่งจบเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นเนินนี้ เหมือนเราผ่านอุปสรรคแล้วกันเนาะอันนี้เราเปิดระบบนะครับอ่ะผมจะกดคันเร่งปุ๊บ วิน มีวิน นี่เราก็เป็นการสาธิตใช้วินไปในตัวครับของที่เราติดตั้งมาเนี่ยใช้ได้จริงหรือเปล่า แกรถมีวินเนี่ยมันก็ดีอย่างนี้นี่เองชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ